สวัสดีครับเพื่อนๆ เราก็มาอยู่กันนอกวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ โน่นฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงละครครับพี่น้องเนาะ นี่ละครลำครับ ลำแก้บนนะครับ แล้วเราก็จะพาเดินไปที่นำไข่ครับ นำสิ่งของมาแก้บนนะครับ นี่พี่น้อง เราก็จะเดินไปช่องนี้ครับ เดินไปช่องนี้เนาะ จะเขียนว่าเป็นลานจอดรถวัดครับ เราจะเดินมาครับ อากาศก็จะใสติ้งเลยครับ ใส นี่ครับ ก็จะมีรูปนะครับ จะมีรูปพิธีต่างๆ เยอะแยะเลยครับ เราจะพามาดูครับพี่น้องนี่ ผู้คนที่มาแก้บนนะครับ จะเอาไข่ เอาดอกไม้ธูปเทียนทองอะไรมาแก้บนมา อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เข้ามาในอีกห้องโถงหนึ่งครับ อีกห้องโถงหนึ่ง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าที่ไปถวายของครับ ถวายการแก้บนนะครับ นี่ทางเข้าครับพี่น้อง นี่ทางเข้าก็ห้ามนำสัตว์เข้ามานะครับ พี่น้อง นี่เข้ามานี่ก็สวยครับ นี่เป็นรูป นี่เป็นรูปครับพี่น้องเนาะ นี่เป็นรูปจำลองครับ จำลองพระวิหารหลวงพ่อนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ วัตถุมงคล วัตถุมงคลก็จะไปด้านซ้ายมือนะครับพี่น้อง สถานที่วางสิ่งของถวายก็ไปขวามือครับ นี่เป็นทางเข้า นี่ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้ม ผลไม้
นี่ครับ
และอาหารคาวหวานทุกชนิดมาถวายขอพร และแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร ให้นำมาวางที่ชั้นในรั้วสแตนเลสด้วยนะครับ
นี่จะไปที่วางรองเท้าก่อนนะครับ ต้องมาวางรองเท้ากันก่อน
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัด ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วย
ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ แล้วแต่ใครจะถวายครับพี่น้องนี่
ต้มผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องดื่ม
โอ้ จะเป็นพระครับ พระหลวงพ่อโสธรทั้งนั้นเลยครับ เป็นรูปจำลองครับพี่น้องเนาะ นู่น
ทางวัดไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในห้องโถงใหญ่นะคะ
นี่ครับ นี่รอบๆ น่าจะรอบๆ พระวิหารที่ถวายของแก้บนนะครับพี่น้องนี่
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้ม ผลไม้ เครื่องดื่ม และอาหารคาวหวานทุกชนิดมาถวายขอพร
นี่ครับ ก็จะมาดูรอบนอกกันก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็วนเข้าไปครับ นี่ ก็กี่องค์ก็นับไม่ทันแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็ใครมีโอกาสได้มาก็ มานับดูนะครับ <laughs> นี่นับดูครับ ช่องละ2 องค์2 องค์ครับนี่หลวงพ่อโสธรครับ โอ้มาถึงเดินรอบนี้ก็จะมี ได้เห็นหลวงพ่อโสธรเยอะเลยครับเนาะนี่เหมือนกันหมดเลยครับพี่น้องเนาะ หน้าตักกว้างก็ประมาณ หลายสิบนิ้วนะครับนี่ ครับก็จะเป็นช่องนี้ครับ นี่สวยสะอาดงามตาเลยครับพี่น้อง ก็จะเดินกันมาเรื่อยๆแบบนี้ครับนี่มาให้ดูกัน ให้ดูหมดเลยนะครับพี่น้องเนาะดูทั้งในพระวิหารนู้นที่หลวงพ่อประดิษฐานด้วย ออกมาดูรอบนอกที่มาถวายแก้บนกันด้วยนะครับพี่น้องนี่โอ้โห สวยสดงดงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับอีกหน่อยนู่นก็เลี้ยวไปนู่นครับตรงไปนู่นเลยรอบพระวิหารเลยนะครับ เราก็จะมาดู พิธีการครับพิธีการถวาย ไข่ว่าจะมีผู้คนเยอะขนาดไหนนะครับก็ นี่ขนาดวันธรรมดานะครับพี่น้องนะ นี่ ดูวันธรรมดาครับว่าจะเยอะขนาดไหนนะ ทางนู้นก็มีครับนู่นก็มีรอบวัดเลยครับเนาะองค์ หลวงพ่อท่านก็จะเป็นสีทองทองครับ เนาะฐานก็จะเป็นสีแดงครับ นี่ตรงนี้ก็ที่จุดเช็คอินครับจุดเช็คอิน นี่สวยไหมครับก็จะคนก็จะมานั่งกันตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูปกันตรงนี้ครับพี่น้อง ก็จะมีต้นไม้สวยๆประดับประดากันบ้างเนาะนี่สวยไหม สวยไหมครับ นี่จะเป็นทางเลาะด้านข้างขวามือนะครับแต่ผมย้อนมาด้านหลัง ด้านหลังครับด้านหลัง นี่ก็จะมาดูกันครับว่า ใครสำเร็จอะไรเนาะ นี่ก็ถวายหลวงพ่อโสธร นี่ครับนี่ก็จะถวายหลวงพ่อโสธรนะครับ เติมน้ำมันตะเกียงตักบาตรข้าวสาร ตักบาตรพระ ร้อยนะครับ ร้อยพระประทีปน้ำมันนะครับนี่ ก็จะเป็นสถานที่ วางสิ่งของนะครับถวายหลวงพ่อโสธรเนาะ นี่ก็มี อธิษฐานก่อนครับอธิษฐานในนี้ได้เลย เข้าไปอธิษฐานในนี้ก่อนได้ แล้วเราก็จะมา นี่ครับเดินเลาะออกมานี่ครับ เข้านี่ครับ นี่เขาก็กำลังเอา ไข่มาถวายครับพี่น้องเนาะใครสำเร็จก็เอาไข่ มาถวายหลวงพ่อครับแล้วแต่ ที่บูชานะครับแล้วแต่ท่านที่บูชานะครับ มาที่นี่ได้เลยครับ นี่ นี่ครับก็มาจัดการ กันตรงนี้นะครับ นี่มาให้ดูกันหมดนะครับ นี่ร่มเย็นสบายครับ ใครประสบความสำเร็จเนาะ มีโชคมีลาภหรือ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ว่าไปครับสิ่งที่บนบานไว้นะครับ พี่น้องเนาะ นี่ก็มาปิดทองกันได้ครับ ที่นี่ปิดทองได้ครับ แต่ในพระวิหารปิดไม่ได้ครับ นี่มาปิดองค์จำลองกันได้นะครับ พี่น้อง เราก็จะเดินต่อกันมาเลยนะครับ พี่น้องนี่ เข้ามานี่เลยครับ นี่ก็จะมา นี่ก็มีหลวงพ่อโสธรอยู่ด้านในครับ พี่น้องก็จะมา ขอพรกันที่นี่ก็ได้นะครับ พี่น้องถ้าวันไหนคนเยอะนะครับ ก็ มาแก้บนแล้วก็มา ขอพรที่นี่ปิดทองที่นี่แล้วก็ เสี่ยงเซียมซีครับ เสี่ยงเซียมซีได้ที่นี่นะครับ ว่าจะได้ ใบไหนอะไรอย่างไรก็ ไปฉีกอ่านกันดูนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับนี่ก็จะมี ทุกๆองค์ครับ ทุกๆองค์นะครับ มีทั้ง พระยืนด้วย แล้วก็มีทั้ง องค์หลวงพ่อโสธรด้วย แล้วก็มี พระสังฆจายด้วยครับพี่น้องเนาะก็ ขอพรกันทุกๆพระองค์แล้วครับ ท่านจะได้ช่วยว่า องค์ไหนก็แล้วแต่ครับเนาะเราก็รวมๆไปนะครับ พี่น้องเราก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มาขอพรกันเอานะครับ โชคดีครับ ลุงพรนักเดินทางครับ